สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิ้ล ภารดีสะกิดอย่าตะโกนจนลืมเสียงของหมอเขาเหนื่อยมากจริงช่วงเวลาที่โควิดระบาดหนักในตอนนี้ทุกคนต่างก็อยู่ในภาวะเครียดและลำบากแต่คนที่เครียดและเหนื่อยมากที่สุดคงหนีไม่พ้นคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์โดยเปิ้ล ภารดีเผยจากประสบการณ์ที่รับรู้เรื่องการทำงานของหมอในตอนนี้พร้อมกับให้กำลังใจว่าขอส่งกำลังใจให้คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่อดทนเสียสละต่อสู้กับโรคโควิดเพื่อคนไทยทุกคนขอบคุณมากๆนะคะพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าหลายครั้งที่เราฟังแต่เสียงตัวเองและก็พยายามตะโกนออกไปดังๆให้หลายคนได้ยินถึงความไม่ไหวของเราแต่บางทีเราก็ลืมที่จะฟังเสียงของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาแทบไม่เคยปริปากบอกเลยว่าเขาไหวหรือเปล่าที่ต้องเสียสละเพื่อพวกเราขนาดนี้เมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่มีพี่สาวเป็นหมอบอกหมอเหนื่อยกันมากเหนื่อยมากจริงๆขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งให้คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ